เจ้าอ่า แม่จื่อแม่บัวผันแสนมูลนะเจ้าอ่า ตอนก่อนที่จะมากินยานี่ก็เป็น โรคประจำตัว คือเป็นไทรอยด์เป็นพิษแล้วก็ อ่าถุงลมโป่งพองนะเจ้า อ่าก็ได้มากินยานี่สองชุด กินไปแล้วสองชุดก็มีอาการดีขึ้น ตอนที่ยังไม่ได้กินเดี๋ยวนี้จะมีอาการไอเป็นเลือดเนาะ ไอเป็นเลือด ประมาณอยู่ประมาณสองเดือนนะเจ้า แล้วกินยากินยาไปก็สองชุดนี่ก็อาการจะดีขึ้นแล้วถ้ากินแล้วชุดก็มาตรวจเจ้ากินแล้วชุดก็มาตรวจว่าอาการของเนี่ย จะจะดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะเจ้าถึงตอนนี้ก็ อ่าเป็นมานี่ประมาณปีหนึ่งแล้วเนาะ จะครบปีแล้วเจ้า อ่าตอนนี้ก็ยังกินยาอยู่เจ้าเพราะแต่ว่าอาการนี่ก็หายแล้วเจ้าไทรอยด์ก็หายแล้ว อ่าถุงลมโป่งพองอย่างนี้ก็ บ่ไอมาอย่างสักอย่างแล้วเจ้า บ่ไอเป็นเรื่องเป็นอย่างสักอย่างแล้วสบายดีแล้วจากน้ำหนักหกสิบ ลดลงมาตอนที่ช่วงที่เป็นนี่ก็ลดลงมาสี่สิบห้าเจ้า แล้วตอนนี้ก็ขึ้นมาห้าสิบสามเหมือนเดิมอะเจ้าขึ้นมาละห้าสิบสามละ อ่า สุขภาพก็แข็งแรงขึ้นมาเยอะแล้วเจ้าตอนนี้นะ เจ้าอ่า ถ้าว่าเจ้าบ่ได้กินยาตัวนี้อาจจะ บ่ บ่ได้มานั่ง <laughs> เสียเจ้าเพราะว่า
อืม
ยาตัวยาชุดนี้คือว่ากินแล้วดี ดีสุดๆเลยเจ้า
ตอนนี้กินไปกี่ชุดแล้วครับทั้งหมดนะครับ
อ่าตอนนี้กินไปอยู่ประมาณ ก็มันเป็นปีเนาะเจ้าก็ประมาณสิบกว่าชุดแล้วเจ้า
อืมอาการก็ดีขึ้นนะครับเนาะ
อาการดีขึ้นแล้วตอนนี้ปกติแล้วเจ้า
อ๋อครับผม